สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนั่นเอง อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานของคุณเป็นอย่างไร ขอดูการงานหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่เจ็ดดาบ และเป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลการงานของคุณในเดือนนี้นะคะ เอ่อ ใครที่ว่างงานอยู่แล้วต้องการหางานนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะได้โอกาสดีๆนะคะ ในเรื่องราวของการงาน คุณอาจจะติดต่อนะคะ ลองติดต่อนะ เอ่อ องค์กรเก่า บริษัทเก่านะคะ อาจจะไม่ใช่เก่าที่แบบคุณเพิ่งลาออกมาอย่างเงี้ย นึกออกปะ อาจจะเป็นเก่ากว่านั้น หรือเพื่อนเก่าๆของคุณ เจ้านายเก่าของคุณนะคะ ว่าเขาพอที่จะมีตำแหน่งงานไหม ว่างไหม ต้องการ พนักงานเพิ่มไหม ในส่วนของนู่นนี่นั่น คุณมีความสามารถในแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็นำไปเสนอเขานะคะ อืม คุณอาจจะได้โอกาสดีๆจากเพื่อนร่วมงานเก่า เจ้านายเก่านะคะ อืม เพื่อนเก่าๆของคุณอะไรประมาณนี้ที่เคยทำงานด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ลองติดต่อดูมีโอกาสที่จะได้นะคะ เอ่อ โอกาสดีๆจากคนเก่าๆแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่เป็น เอ่อ พนักงานเงินเดือนนะคะ พนักงานประจำไม่ว่าจะเป็นรับราชการนะคะ ภาครัฐเอกชน รัฐวิสาหกิจต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ มองว่า เอ่อ งานของคุณนะคะ ยากไหมมีค่ะ มีงานยากงานง่ายปะปนกันไป ปัญหามีไหมมี เป็นปัญหาที่คุณจะต้องแบกรับ เป็นปัญหาที่คุณจะต้อง เขาเรียกว่าเหมือนกับ เอ่อ อยู่ อยู่ในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของเรานะคะ ต้องรอบคอบนะคะ มีโอกาสผิดพลาดนะคะ ได้ คุณต้องรอบคอบกับงานที่คุณทำนะคะ ตรวจทานนะคะ แล้วก็จะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าไม่รีบร้อนอ่ะ อืม ถึงแม้ว่างานมันจะเร่งจะรีบขนาดไหน แต่คุณต้องรอบคอบ คุณต้องตรวจทานนะคะ อืม แล้วก็เขาเรียกว่ารับฟังบางครั้งบางทีเราเราติดปัญหาตรงไหนอย่างเงี้ยเราขอความช่วยเหลือหรือว่าขอขอคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้าเราต้องรับฟังความคิดเห็นของเขาด้วยนะเออตรงเนี้ยนะคะอย่าอย่ามีอีโก้อย่าติดอีโก้ของตัวเองเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันจะช่วยให้งานของคุณเนี่ยสามารถที่จะราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะประมาณนี้เนาะเอ่อ มีนะมีปัญหาอยู่เหมือนกันแต่จะเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าถ้าหากว่ามันไม่ใช่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับ ตำแหน่งหน้าที่การงานความรับผิดชอบของเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจค่ะนะคะนะ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ สำหรับนะคะคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจการเล็กหรือใหญ่ออฟไลน์หรือออนไลน์ในเดือนนี้นะคะมองว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะโอกาสใหม่ๆนะคะจากคนเก่าๆอาจจะเป็นลูกค้าเก่า connection เก่านะคะที่เขาเข้ามานะคะเพื่อที่จะแบบติดต่อซื้อขายนะคะสนใจนะคะงานของคุณผลิตภัณฑ์ของคุณแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอืมก็อาจจะได้รับข่าวดีนะคะจาก connection เก่าๆลูกค้าเก่าๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็การงานของคุณธุรกิจของคุณอยู่ในขั้นตอนของการประคับประคองยังไม่แนะนำให้ ลงทุนเพิ่มหรือขยับขยายนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเงินนะคะการเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะรวมถึงนะคะโชคลาภนะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีหรือเปล่าขอดูการเงินและโชคลาภนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่คิงถือดาบนะคะ สิบดาบ <coughs> และเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะการเงินและการ และโชคลาภ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลเอาอะไรก่อนดี เอาโชคลาภก่อนนะคนน่าจะอยากรู้เยอะนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาอยากจะบอกว่ามีนะคะมีโชคลาภของคุณจะมีมาจากการเดินทางนะเอ่อแต่ว่าต้องระมัดระวังว่ามันจะเป็นทุกขลาภ อย่างเช่นถ้าหากว่ามันถ้าหากว่าโชคลาภเนี้ยมันได้มาโดยที่เป็นโชคทางด้านโอกาสผู้ใหญ่อุปถัมภ์ อะไรประมาณนี้นะคะหมายมองว่าก็อาจจะ ส่งผลนะคะกับตัวคุณไม่มากเท่ากับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยได้กลับมาแล้วมันอาจจะมีช่องทางที่จะได้ออกไปอีกอย่างเช่นอ่ะคุณเสี่ยงโชคมาได้เท่านี้แต่คุณต้องเอาเงินส่วนเนี้ยไปรักษาสุขภาพของตัวเองดูแลสุขภาพของคน ในครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ คือมันมันมีทางที่มันเข้ามาแล้วมันจะออกไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของการเงิน การเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลอย่างที่บอกว่าเอ่อคุณจะมีโชคจากการเดินทาง เวลาเขาเรียกว่าคุณอาจจะ เดินทางแล้วได้เงิน อย่างเช่นไปหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ได้ออเดอร์กลับมา ได้ได้งานกลับมา ได้เงินกลับมา ได้ค่าคอมอะไรประมาณนี้นะคะ ไปขายของ เดินทางไปขายของ เดินทางไปเรื่องงาน ไปขายของ ไปออกบูธออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะ ขายของได้ เออ ประมาณนั้น อันเนี้ยสม อันเนี้ยยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ จะได้เงินมาจากการเดินทางด้วยนะคะ ชีพจรลงเท้าดีนะคะ แล้วก็การเงินของคุณ จะหมดไปกับการเดินทางด้วยเช่นเดียวกันนะคะเนาะ ค่าเดินทางอะไรเงี้ยมันหมดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะหมดไปกับการรักษาดูแลสุขภาพนะคะ ของตัวเองและคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็การเงินของคุณช่วงในเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องระมัดระวังนะคะ พวกสายเปย์ทั้งหลายนะ เปย์เยอะเปย์เก่งเปย์หนักนะคะ ในเดือนนี้ก็ วางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลและสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คิงถือเหรียญค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ควีนถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ การทำบุญ อ่า ไม่ใช่การทำบุญเสริมดวง สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน และสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็คือหนึ่งเลยนะคะ การเดินทางต้องวางแผนให้ดีนะคะ ถามว่ามีอุปสรรคไหมก็ไม่ได้มีหรอกค่ะ แต่เพียงแต่ว่าการวางแผนที่ดีนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี จะได้ไม่มีอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ เช็คสภาพรถ เช็คสภาพคนนะคะ รวมถึงนะคะ สุขภาพ สุขภาพก็จะมีพวก ออฟฟิศซินโดรมต่างๆนะคะ ปวดหัวไมเกรน ปวดคอบ่าไหล่หลังเอวนะคะ ปวดสะโพกก้นกบ นั่งนานๆ ขับรถนานๆนะคะ ยืดเส้นยืดสายบ้าง ออกกำลังกายบ้างก็ดีนะคะ อืม แล้วก็ จะมีเรื่องของสุขภาพอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกอาหารการกินต่างๆนะคะ ก็ระมัดระวังโรคเกี่ยวกับอาหารการกิน พวกท้องร่วงท้องเสีย อาหารเป็นพิษนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำบุญเสริมดวงนะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไร ขอไพ่แนะนำการทำบุญเสริมดวงค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สามถ้วย ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ Strength ค่ะ และเป็นไพ่ Temperance นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล การทำบุญเสริมดวงนะคะ จะทำบุญเกี่ยวกับอะไรกันบ้างมาดูกัน การทำบุญเสริมดวงข้อแรกเลยนะคะ คุณอาจจะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์นะคะ สัตว์พิการ สัตว์ไร้บ้าน มูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือสัตว์ แบบนี้ได้เลยนะคะ สองนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ น้ำสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นน้ำแพ็คก็ได้ ค่าน้ำค่าไฟก็ได้ น้ำประปาก็ได้ เครื่องกรองน้ำก็ได้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะ แล้วก็แสงสว่าง อืม จะมาพร้อมกัน น้ำกับแสงสว่างจะมาด้วยกันนะคะ ทำบุญคู่ไปเลยนะคะ ก็จะช่วยเสริมดวงให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลให้ สบาย มีความสบายใจ สบายกายมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ